สวัสดีครับ GARAGEsociety ครับ สำหรับใน อี พี นี้ก็มีเวลาเป็นวันหยุดนะครับ เดี๋ยวจะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับ รถ Hyundai H วัน เป็นเครื่องยนต์ เอ ทู นะครับ ที่ เพิ่งได้แก้ไขอาการเร่งไม่ขึ้นวิ่งไม่ออก แล้วก็คันเร่งมีอาการวูบไม่ตอบสนองนะครับ รถคันนี้เป็นรถของพี่สมาชิกที่ติดตามจากทางช่องของผมนะครับ GARAGEsociety ก็ได้ติดต่อเข้ามาว่า รถมีอาการเร่งไม่ขึ้น อยากให้ช่วยดูช่วยทำการแก้ไขให้หน่อยนะครับ ก็ทุกอย่างผมก็ดำเนินการตามขั้นตอนของศูนย์บริการทั้งหมด ก็ทำการนัดหมายมา เมื่อวันศุกร์ เมื่อวานวันเสาร์ช่วงเย็นก็แก้ไขจบเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับวิธีการแก้ไข ผมได้ดู เช็คโค้ดรหัสปัญหาก่อนก็จะพบเป็น โค้ด P ศูนย์สองห้าสาม นะครับ เป็น Injection Pump Fuel Metering Control A Low นะครับ ก็คือ Valve Metering ที่อยู่ใน ติดกับตัวปั๊มแรงดันสูงตัวนี้ทำงานผิดปกติ นะครับ พอเจอโค้ดนี้ก็ผมได้ทำการวิ่งทดสอบ ด้วยตัวเองนะครับ ก็ยืนยันอาการก่อนว่า อาการที่พบเนี้ยเป็นอาการวูบ เร่งไม่ขึ้น หรือว่าวิ่งอืด หรือว่าสะดุดหรือว่ากระตุก ตอนนี้เราต้อง วิ่งเพื่อให้ทราบอาการของ ของรถก่อนว่า อาการที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร เพราะว่าวิ่งไม่ออกมีหลายอย่างครับ สาเหตุที่จะเป็นไปได้ ขณะที่กำลังออกไปวิ่งทดสอบได้ประมาณสัก สี่ถึงห้า กิโลเมตร ช่วงจังหวะที่กำลังยูเทิร์นกลับรถนะครับ อาการจะออกตอนที่กำลังเติมคันเร่ง กดคันเร่งสุดปุ๊บ เครื่องยนต์ไม่มีอาการตอบสนองใดๆ เชื่อว่าสาเหตุอาการนี้ถ้ามองในมุมมองของผู้ใช้รถ ทุกคนจะต้องตกใจกับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ กับอาการรถเร่งไม่ขึ้น ซึ่งถือว่าค่อนข้างอันตราย แต่วิธีการแก้ไขในตอนที่มันเกิดปัญหานั้น ผมใช้วิธีการ ผลักไปเกียร์ N แล้วดึงมาเกียร์ D นะครับ เครื่องยนต์ถึงจะกลับมาทำงานสมบูรณ์ใหม่อีกรอบ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกเกิดปัญหานี้ในขณะที่กำลังวิ่ง ถ้าคิดอะไรไม่ออกตบไปเกียร์ N ก่อน แล้วค่อยดึงกลับมาเกียร์ D นะครับ ถ้าเจออาการเร่งไม่ขึ้น ขณะเร่งแซงหรือว่าขณะขึ้นทางชันขึ้นสะพานนะครับสำหรับในรถเครื่องยนต์ดีเซล ให้ใช้วิธีนี้ แล้วค่อยนำรถเข้าทางอู่ร้านหรือว่าศูนย์บริการทำการตรวจสอบนะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอตัดเข้ามาในส่วนของวิธีการตรวจสอบของโค้ด P ศูนย์สองห้าสาม นะครับ ขณะที่เกิดปัญหาในค่า current data ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิง ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ค่าเซ็นเซอร์ทุกตัวอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ มีค่า Airflow ต่างๆ ปกติ อี จี อาร์ ถูกตัดการทำงานนะครับ ถ้าเกิดโค้ดนี้เมื่อไร อี จี อาร์ จะถูกตัดการทำงานเสมอนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสมาชิกอาจจะต้องแยกให้ออกบางทีดูหน้า current data เกิดอาการวูบแล้ว อี จี อาร์ ไม่ทำงานอาจจะมองว่าเป็นปัญหาที่วาล์ว อี จี อาร์ จริงๆไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดโค้ดนี้เมื่อไหร่วาล์ว อี จี อาร์ จะถูกตัดการทำงานเสมอ เพราะฉะนั้นเราต้องไปไล่ที่วงจรตามโค้ดที่ขึ้นนะครับไล่ตามโค้ด P ศูนย์สองห้าสาม เชื่อว่าหลายๆท่านเจออาการเร่งวูบของรถดีเซล ก็มีความเข้าใจว่ากรองโซล่าตัน ต้องเปลี่ยนกรองโซล่าเสมอนะครับ ถ้าคิดไปไกลกว่านั้น P ศูนย์สองห้าสาม วาล์ว metering ที่ตัวปั๊ม common rail มีปัญหา ต้องเปลี่ยนวาล์ว metering ไหม ตัวละหมื่นกว่าบาท ของข้างนอกก็ลดหลั่นกันไป หรือว่าต้องเช็คปั๊ม common rail หรือว่าต้องเช็คหัวฉีด ล้างหัวฉีด เปลี่ยนหัวฉีดไหมนะครับ บางทีหลายท่านอาจจะมองปัญหาตรงนี้ไปไกลเกินไป ทำให้ หนึ่ง เกิดการเสียเวลา สอง เกิดค่าใช้จ่ายที่สูง สาม ปัญหาไม่ได้ถูกการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้างานของปัญหานี้นะครับ ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ มาดูกันที่ตัวรถกันนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ เอ ทู ใช้ไปประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร เดี๋ยวไปดูที่สาเหตุของปัญหานี้กันครับ เพื่อนๆสมาชิกจะเห็นว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นสีม่วง ตัวนี้เป็นน้ำมัน บี สิบ นะครับ ระบบของรถรุ่นนี้จะรองรับแค่ดีเซล บี เจ็ด เท่านั้น ลักษณะกรองโซล่าก็เหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนี้ กรองโซล่าแบบนี้คาดว่ามาจากร้านอู่ซ่อมรถสีเหลืองหรือเปล่าตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวมาพูดในส่วนของหน้างานต่อนะครับ สาเหตุที่ทำให้รถมีอาการวูบเร่งไม่ขึ้นโค้ด พี ศูนย์สองห้าสาม วาล์วมิเตอร์ริ่งตัวควบคุมการจ่ายน้ำมันของปั๊มแรงดันสูงตัวนี้ทำงานผิดปกติ สาเหตุจริงๆแล้วเกิดจากน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีคุณภาพต่ำนะครับ น้ำมันจำพวกนี้วิ่งผ่านกรองมาได้ทำให้ไม่มีปัญหาในการสตาร์ท แต่พอใช้ความเร็วสูงๆ พวกเศษต่างๆที่อยู่ในน้ำมันพวกนี้จะทำให้กรองอุดตัน พอกรองตันปุ๊บน้ำมันก็ส่งไปที่ปั๊มแรงดันสูงไม่พอ วาล์วมิเตอร์ริ่งที่ควบคุมปั๊มแรงดันสูงตัวนี้ก็จ่ายน้ำมันได้ผิดปกติ กล่องจับได้ปุ๊บถึงความผิดปกติก็เด้งขึ้นโค้ด พี ศูนย์สองห้าสาม ทำให้เกิดแรงดันต่ำนะครับ อันนี้เป็นขณะผมทำการวิ่งทดสอบนะครับ หลังทำการแก้ไขเสร็จ ก็จบไปนะครับ เมื่อสักครู่เป็นในส่วนของหน้างานที่ได้ทำการแก้ไขไปเรียบร้อย รถจอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอพี่เจ้าของรถมารับวันอังคารนี้ ก็สรุปการแก้ไขคันนี้ผมก็ล้างถังน้ำมันเชื้อเพลิง ล้างระบบเชื้อเพลิงใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เช็คแวคกัมปั๊มแรงดันต่ำนะครับ คันนี้ก็วิ่งทดสอบไปกับยกระดับรังสิต หกสิบ กิโลเมตร ก็วิ่งความเร็วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็อันตรายไหมอันตรายครับ แต่ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ครับว่าจบไม่จบ ไม่รู้ว่าใบสั่งจะไปถึงบ้านพี่เขาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เจอปัญหาบางทีมองปัญหาก็มองจากง่ายไปยากนะครับ ไม่ต้องไปคิดว่าหัวฉีดพัง ปั๊มพัง ทุกอย่างมีเหตุและผลของมันนะครับ ในรถระบบเครื่องยนต์ดีเซล ก็สำหรับ อี พี นี้น่าจะเป็นแนวทางได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้ามีอะไรใหม่ เดี๋ยวไว้พบกัน เดี๋ยวสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ